อ่ะบอกว่าอย่าวิ่งเล่น เอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับปุ้มตามใจเธอนะคะแต่ไม่ตามใจใครหรอก ล้อเล่นนะ <laughs> ทุกคนคะว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะวันนี้นะคะปุ้มได้ไปแกล้งแม่มาเมื่อตะกี้โอ้โห ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะสภาพอยู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะแต่เวลาลงโซเชียลก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง <laughs> ลงรูปในเฟซอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าอยู่บ้านก็ จะเพิ้งๆหน่อยนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะปุ้มได้ไปแกล้งแม่มาคือเมื่อตะกี้ไอ้กล้องตัวนี้มันตั้งอยู่ในห้องนู้นนะคะมันตั้งอยู่ตั้งแต่นานละตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้คือมันตั้งคาไว้อยู่งั้นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแม่เดินเข้าไปในครัวทุกคนปุ้มก็เลยแอบไปกด record กล้องไว้นะคะเพื่อที่จะแกล้งแม่นะคะทุกคน ผัวไม่อยู่ก็แกล้งแม่ผัวก็ได้ค่ะ ดีมากลูกสะใภ้ดีเด่น <laughs> ค่ะทุกคนก็ไม่ได้แกล้งอะไรแรงหรอกค่ะก็ แกล้งหลอกผีแม่ ก็ใครอยากรู้ว่าแม่มีปฏิกิริยายังไงนะคะก็ไปดูในคลิปกันได้เลยนะคะว่าแม่ มีปฏิกิริยายังไงบ้างนะคะทุกคนก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีเกมสนุกๆน่ารักน่ารักมาแนะนำเพื่อนๆเผื่อว่าใครที่อยู่บ้านเบื่อนะคะไม่มีอะไรทำนี่เลยค่ะปุ้มก็ขอแนะนำเกมจากค่าย BK Hero นะคะทุกคนซึ่งค่ายเขาเนี่ยมีเกมหลากหลายให้เลือกเล่นเลยนะคะแล้วก็เป็นเกมที่ผ่อนคลายสบายๆคลายเครียดนะคะและที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ให้ทุกคนได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสามารถเล่นได้ทางค่ายเขาก็จะมีรางวัลมีโบนัสต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะใครที่สนใจนะคะก็ add ไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ @bkhero นะคะ add กันเข้าไปเลยนะคะและที่สำคัญทุกคนต้องเล่นอย่างมีสตินะคะ อะไรกินข้าวยัง
แล้ว
กินข้าวอะไร
ยังไม่ประทูเมื่อคืน เสร็จแล้วก็ แอปเปิ้ลต่อ ไปจ้างก่อน กินอย่างเอง
กินแล้วนั่งกินในห้องเมื่อกี้นี้
โหกินข้าวในห้องเลยเหรอจ๊ะ
พี่ขี้เกียจเดินมาลูกครัวออกมาก็เลยเอาข้าวไปกินในห้อง
แต่คุณชายก็บ่น
ไม่หนูเก็บกว่าแล้ว เอา
ไม่กินไม่ยอมกิน นะดิปี้ไม่ยอมกินเลยเหรอ
อย่ามาเล่นแถวนี้ไป
แต่มันชอบ
เอาบอกว่าอย่ามากวนโอ้ย อยากบอกไม่ฟังอีกแล้วเนี่ยดื้ออีกแล้วดื้ออีกแล้วไปเล่นไกลๆเลย บอกว่าอย่าเข้ามาเล่นในบ้าน ดิบมานี่ดิบมานี่มา ดิบมานี่มา อย่าไปนู่นเลยไป อย่ามากวนน้อง น้องกลัวเนี่ยไปไกลๆ เอาบอกให้ไปเล่นไกลๆยังอีก โอ๊ย วิ่งจะเวียนหัวมาแล้วเนี่ย บอกให้ไปเล่นข้างนอกยังไปแย่งยายกินอีก แย่งยายกินทำไมไป โอ้ ดื้อเลยดื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไม่ให้ขนมกินแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
เอ็งพูดอะไรคนเดียววะ
ป้าแม่หนูพูดกับน้อง
อืม
พูดกับน้อง
เอ็งเอาหลอนเลยเนี่ย
อ่ะบอกว่าอย่าวิ่งเล่น เดี๋ยวแก้วน้ำแก้วอะไรมันหกเดี๋ยวชนโต๊ะแตก พ่อมากวน ก็บอกว่าอย่าไปแย่งของยายกินขนมก็ให้กินแล้วทำไมไม่ฟังเนี่ย โอ้ ยังอีก อ่ะ
Nope.
ดื้อแล้วเราเนี่ยดื้อจริงๆเลยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยวัดเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเอ็งพูดอะไรเนี่ย
หนูคุยกับเด็กน้อยมันแม่มันชอบดื้อเนี่ยอ่ะน่ะดูไปเล่นของแม่อีกแล้ว
เด็กน้อยที่ไหน เด็กน้อย เฮ้ ยปุ้มเอ็งเล่นอะไร เล่นกับแม่หลอนมะเนี่ย
ไม่แม่มันเด็กมัน
เฮ้ย
ชอบกวนเฉยๆไม่มีอะไรหรอกมันแค่วิ่งเล่น
เอาดีๆ
ไม่มีอะไรหนูว่ามันวิ่งเล่นไปแถวนี้หนูก็เลยดุมัน มานั่งตรงนี้เลยไม่ต้องไปกวนยายยายจะกินขนมก็ให้กินแล้วโอ้ มันเป็นยังไงไอเด็กคนนี้ มานั่งตรงนี้เลยเลิกไปกวนยาย อย่าไปแย่งกิน เดี๋ยวไม่ให้กินขนมเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ
เอ็งพูดอะไรของเอ็งคนเดียวเนี่ย
No.
เด็กที่ไหน
น้อง อะไรแม่มาขออยู่บ้านด้วย
เอามาขออยู่ยังไงเด็กที่ไหน เด็กจริงๆหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย
เนี่ยมันก็วิ่งเล่นเลาะไปเลาะมาอย่างเงี้ยก็เลยสงสารก็เลยให้มันเข้ามาอยู่บ้านด้วย
อ่ะใครอนุญาตให้เข้ามาเนี่ย
ว่ามันเด็กมันมาขออ่ะ อ่ะนั่นยังไปขี่คอยายทำไมลงมา
แม่ปวดคอจริงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
บอกแล้วว่าอย่าไปขี่คอยายยายก็ปวดคอ
เนี่ย ปวดมาเยอะ 2-3วันนี้ปวดคอมา 2-3 วันนี้ปุ้ม
เนาะ ปวดมากไหมเนี่ย
ปวดสิเนี่ยปวดต้นคอเลยเนี่ยปวดเหมือนมีคนขี่คอจริงๆนะ
เอาลงมาเลย ลงมาเลยลงมาแล้ว บอกให้ลงยังไม่ลงอีก
เฮ้ยอย่าหลอนแม่สิปุ้ม
ไม่ได้ร้อนแม่
เฮ้ยแม่กลัวจริงๆนะ
มันนั่งอยู่คอแม่น่ะ
แม่กลัวจริงๆนะปุ้ม
ปวดมากไหมนี่
ทำเป็น ปวดดิปวดจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงเลย
หนักเลยเหรอ
หนักดิ
นั่นก็บอกอยู่ว่าอย่าไปขี่คออย่าไปขี่คอ
เฮ้ย หลอนนี่เองจะมาพูดหลอนอย่างนี้สิแม่กลัวนะปวดจริงๆนะเนี่ยปวดจริงๆปวดมาก อย่าหลอนสิเว้ย
เอาแม่กลับมาทำไม
เอ้า
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
มันหลอนให้คนกลัวนะ
ไหนแม่ปวดช่วงไหน
นี่ปวดไหล่เนี่ยปวดสองข้างเลย
หนูบอกแล้วว่าอย่าไปกวนบอกว่าอย่าไปกวนยายทำไมชอบกวนยายอย่างนี้เนี่ยนิสัยไม่ดีเลย
ปวดมากปวดจริงๆ ปวดต้นคอ
เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยวัดแล้วเนี่ย ต้องเอาไปปล่อยวัดจริงๆแล้ว ให้อยู่บ้านดีๆไม่ชอบใช่ไหมไปเลยไปเลย
อ้าวจะกล้าอยู่บ้านคนเดียวไหมเนี่ย
ไป ไปเลย เอาไปปล่อยวัดดีไหมเนี่ย
โอ๊ยอะไรเล่นอะไรของเองวะ เล่นเอาหลอนเอากลัวไปหมดวะเอง
แม่จะไปไหน
อยู่คนเดียวไปเถอะแม่จะไปล้างจานหลังบ้านแล้ว
เอาแม่เดี๋ยวน้องตามไปหลังบ้านนะ
อ้าวไอ้ปุ้มอย่ามาหลอนอย่างนี้สิ ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งกลัวเองก็ไม่ค่อยอยู่
ไม่มีอะไรหรอกหนูหยอกเล่น แล้วแม่ปวดคออะไร
เอาจริงๆเอาดีๆไอ้ปุ้ม อย่าหลอนสิ
แม่ไม่เห็นหรอกหนูกดกล้อง
ไม่ มีอะไรทำเนี่ยมาแกล้งแม่ใช่ไหม เอาอีกแล้วเองนี่มันจริงๆเลยนะนี่ชอบแกล้งจริงไม่แกล้งผัวก็มาแกล้งแม่นี่นะ
พี่ ผัวไม่อยู่ให้แกล้งไง
ดูสิเนี่ยดูทำเอาเราหลอนเลยเราก็ปวดคอจริงๆนะอันที่จริงอ่ะ
ก็แม่ปวดคอจริงๆด้วย
ปวดคอจริงแล้วพูดให้หลอนให้คิดนะเว้ย
ไปปล่อยวัดเนี่ยไอเนี่ยไปปล่อยวัด
เอาแล้วไง
ไม่มีอะไร
เอาแล้วไงลูกชายไม่อยู่เขาก็มาแกล้งแม่แล้วไงเอาแล้วไง เดี๋ยวจะฟ้องแม่คอยดูนะ ไม่มีอะไรทำเนี่ยดูมัน
เป็นไงคะทุกคนวันนี้ ผัวไม่อยู่แล้วก็แกล้งแม่ผัวก็ได้เนาะ สกลินดาวไลน์แล้ว
โอ้ตายแล้วเนี่ยจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
แม่ ไม่ต้องกลัวแม่เข้าหลังบ้านได้ไม่มีหนูหลอกเล่นไม่มีหรอกผีอ่ะโอ๊ย
ตายแล้วเล่นเอาหลอนเลยเนี่ย
โอเคทุกคนบ๊ายบายนะคะ
บายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยว แกล้งแม่อีกวันหลัง
โอ้ตายแล้ว